ช่วงนี้มักจะมีข่าวลือแปลกๆจากกลุ่มเด็กๆว่ามีสาวหัวกล่องที่กำลังตามหาหัวของเธอเองอยู่ ผมหัวเราะกับเรื่องราวเหลวไหลแบบนี้กับเพื่อนร่วมงานของผม แต่ในขณะทางกลับบ้านนั่นเอง ผมดันพบเข้ากับสิ่งที่แม่สาวหัวกล่องกำลังตามหาซะแล้วสิ กำลังตามหาซะแล้วสิ ผมได้หยิบหัวของเธอมาโดยที่ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าพอมองไปที่เธอแล้ว เธอจ้องเขม็งราวกับไม่ละสายตาเลย คงไม่ได้จะพูดอะไรแย่ๆใส่หรอกนะ ใช่ไหม ใช่ไหม ระหว่างหัวกับร่างกายของเธอ ผมควรจะเลือกอะไรดี เธอพร้อมรับฟังทุกปัญหาของผมงั้นเหรอ ช่างมีความสุขจังเลยนะ เธอพร้อมรับฟังทุกปัญหาของผมงั้นเหรอ ช่างมีความสุขจังเลยนะ ช่างมีความสุขเหลือเกินนะ เธอโอบกอดผมโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลย เธอโอบกอดผม เธอโอบกอดผมโดยที่ไม่ได้กล่าวอะไรเลย เธอโอบกอดผมโดยที่ไม่ได้กล่าวอะไรเลย ช่างเป็นอะไรที่อบอุ่นเหลือเกิน ช่างเป็นอะไรที่อบอุ่นจริงๆ